สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
เรื่องนี้เลยครับ อันนี้ก็ไม่พูดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของนี่เลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวานะครับ ค่าธรรมเนียมการชำระเงินหรือค่าธรรมเนียมธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเปลี่ยนจาก 2.14% เป็น 3% นะครับ นั่นคือต้นทุนเราจะเพิ่ม ต้นทุนเราจะเพิ่มใช่ไหม แล้วอย่างนี้เนี่ยมีผลอะไรบ้างลองไปดูตารางนี้นะครับ เดี๋ยวผม share screen นะครับ ก็ผมจะคำนวณให้ดูก็แล้วกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะคำนวณให้ดูใน Excel แป๊บหนึ่งนะปึ๊บปึ๊บมาแล้วนะครับ ผมจะคำนวณให้ดูอย่างนี้กันละกันนะครับ สมมุติว่า นะครับ ราคาขายสินค้าของเราเนี่ยอยู่ที่เอาจำนี้เลยนะ อยู่ที่250 บาท นะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอา1,000แล้วกัน เอา1,000นะ เอา1,000ต้นทุนสินค้านะครับ ต้นทุนสินค้าเราสมมุติต้นทุนสินค้ามา400บาทนะครับ ต้นทุนมา400ราคาขาย 1,000 นะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องมาคำนวณนะครับ มาดูด้านล่างก่อน นะครับ ส่วนปุ๊บมาดูด้านล่างก่อนนะ ค่าธรรมเนียมนะครับ จากตรงนี้นะครับจะเป็น 3% แล้วครับ นะครับ จะเป็น 3% แล้ว นะครับ จะเป็น 3% แล้วนะครับ โอเค ค่าธรรมเนียม 3% นะครับ ปึ๊บ คราวนี้ค่าธรรมเนียม 3% เนี่ยคิดจากอะไร1ถ้าร้านค้าส่งฟรีฟังให้ดีนะครับ ถ้าร้านค้าส่งฟรีนะครับ นี่ครับ นะครับ ถ้าร้านค้าส่งฟรีนะ ถ้าร้านค้าส่งฟรีนะ คิดที่จากราคาขายเลยครับ 1,000 นะครับ คูณ 3% นะครับ 1,000 คูณ 3% นะครับ สูตรก็จะเป็น C3 คูณ 3% นะครับ ก็เท่ากับ 30 บาท นั่นคือค่าธรรมเนียม 3% นะครับ ซึ่งปกติเขาจะไม่รวมแวตแต่อันนี้เขารวมแวตให้แล้ว เพราะฉะนั้นคิดทั่วๆเลย 3% นะครับ ต่อมาถ้าร้านค้าฟังให้ดีนะครับ ถ้าร้านค้าไม่ส่งฟรี ถ้าร้านค้าไม่ส่งฟรีนะครับ ถ้าร้านค้าไม่ส่งฟรีนะ นะครับ ค่าส่งสมมุติค่าส่งเนี่ย50 บาท ร้านค้าจะต้องเอานะครับ 1,000 บวก 50 นะครับ คูณ 3% อันนี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นก่อนนะถ้าผิดจากนี้เดี๋ยวผมมาขออนุญาตมาแก้ไขใหม่อันนี้คือแบบเดิมนะแบบเดิมคือถ้าร้านค้าไม่ส่งฟรีอ่ะเขาจะให้เอานะครับ ค่าส่งเข้ามาบวกในนะครับกับราคาขายแล้วคูณด้วย 3% ถ้าร้านค้าไม่ส่งฟรีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนจะเพิ่มขึ้นเป็น 31.5 นะครับเพราะค่าส่งคือ50 บาทอันนี้สมมุตินะแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเราไปมีโปรโมชั่นอย่างอื่นเช่น Lazada โปรแกรมอีกเท่าไหร่ครับ 4% จากยอดขายอ่ะปึ๊บเท่ากับ 1,000 คูณ 4% นะครับ นะ99 บาทส่งฟรีบวกเข้าไปอีกอย่างอื่นมีอะไรไหมอ่ะ Flexi Combo เราอาจจะจัด Flexi Combo ของร้านนะครับอาจจะ ราคาอาจจะลดไปอีกประมาณ 5% อ่ะสมมุตินะ 5% นะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับ1 บาท1 บาทต่อชิ้น packaging ค่า packaging ค่ากล่องค่าแพ็คโอ้ย1,100เนี่ยกล่องเนี่ยมันน่าจะกล่องอย่างน้อยกล่องใหญ่นะครับ packaging ค่าแพ็ค10 บาทค่าแรงเราคิดยางนะครับไป10 บาทภาษี3อีกประมาณ 3% โหเนี่ยครับหักไปหักมานะครับค่าคอมไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเหลือต้นทุนอยู่222นะครับกำไรเหลือ377 บาท อันนี้คือยกตัวอย่างใครที่ไม่มีไฟล์นี้ทักมาขอผมได้ผมอธิบายไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเรื่องของการคิดนะครับค่าธรรมเนียมใหม่แล้วก็สิ่งที่เราอาจจะต้องคิดรวมเข้าไปนะครับคราวนี้สมมติเราเข้าแคมเปญล่ะเราเข้าแคมเปญสมมติว่าจาก 1,100เนี่ยแคมเปญบอกให้เราลด 5% เหลือเท่าไหร่ครับ90เหลือลบ เหลือเท่าไหร่นะ950ลด 5% สมมตินะเข้าแคมเปญปั๊บ เนี่ยครับก็ต้นทุนลดลงต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กำไรจะลดลงบอกมี Lazada โปรแกรมอีก Lazada โปรแกรมคืออะไรครับออกให้500 บาทลด50อันนี้ก็ต้องเอามาคิดด้วยนะครับก็จะเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับลองดูเนาะนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ใครไม่มีไฟล์นี้ทักมาขอผมได้นะครับยิ่งขายยิ่งจน คุณเปรี้ยวบอก <laughs> ขอไฟล์ทักมาขอส่วนตัวนะในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับอันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วก็ลองไปใส่สูตรกันเองนะครับง่ายๆเนาะ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ